เข้มข้นถูกจริตต่างชาติ บางเรื่องคนไทยไม่เคยดู 5 ละครไทยถูกขอซื้อลิขสิทธิ์เอาไปฉายทั้งจีน กัมพูชา เกาหลี ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ใครที่ติดตามข่าวสารวงการบันเทิงเป็นประจำ คงจะเห็นว่าดาราบ้านเราโกอินเตอร์ไปต่างประเทศหลายคนมาก มีทั้งทางแถบเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม และไปไกลถึงจีนถึงญี่ปุ่นก็มี แถมดาราบางคนยังได้รับความนิยมจนมีฐานแฟนคลับอยู่ที่นู่น เหตุที่ดาราไทยโกอินเตอร์ได้มากขนาดนี้ คงไม่ใช่อื่นไกลที่ไหน นอกเสียจากละครที่เจ้าตัวเล่นนั้น ตัวบทตัวเนื้อเรื่องเข้มข้นถูกจริตคนต่างชาติ บางเรื่องขอบอกเลยว่าฮิตจนเขาต้องขอซื้อลิขสิทธิ์ไปใช้ และมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ตามมาดูกันเลยค่ะ 1. สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ประเดิมกันด้วยละครชุดฟอร์มยักษ์ใหญ่ของช่อง 3 5 เรื่อง 5 คู่พระนางนำแสดงโดยดารารุ่นใหม่มากฝีมือ อาทิ เจมส์จิรายุตั้งศรีสุข บอมธนินมนูศิลป์ เจมมา มิวนิษฐา และเบลล่ารานีเป็นกระแสฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองในไทยมาก จนถูกแดนมังกรซื้อลิขสิทธิ์ไปใช้ ช่วงนั้นสาวจีนกรี๊ดแตก คุณชายจุฑาเทพฟีเวอร์กันทั่วโซเชียล ยิ่งส่งให้ดาราหลายคนสร้างฐานแฟนคลับที่จีนไปโดยปริยาย 2. ปดิวรัดา ละครพีเรียดเนื้อเรื่องเข้มข้น โด่งดังจนประเทศกัมพูชาขอซื้อลิขสิทธิ์ไปใช้ ดังไม่ดังไม่รู้ แต่แค่หนุ่มเจมส์กับสาวเบล บินไปโปรโมทละครบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า สนามบินแทบแตก แฟนคลับกว่า 1,000 คนต่างตะโกนเรียกชื่อ จนห้างแทบแตกตามสนามบิน ไม่รู้ว่าเพราะดาราเสริมให้ละครดัง หรือละครเสริมชื่อเสียงดารากันแน่ แต่ที่รู้ๆตอนนั้นปดิวรัดาฮิตหนักมากค่ะ 3. มารกามเทพ ละครจากค่าย Exact นำแสดงโดยพระเอกขวัญใจชาวจีนอย่างป้องณวัฒน์ประกบคู่กับสาวโมมนชนก ซึ่งเรื่องนี้อาจทำให้ทุกคนร้องว้าว เพราะถูกแดนมังกรซื้อลิขสิทธิ์ไปตั้งแต่ยังถ่ายทำโอ้โห กระแสดีขนาดนี้น่าปลื้มใจแทนทีมงานและนักแสดงทุกคนจริงๆค่ะ 4. มาลัยสามชาย นำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมืออาทิ อ้อมพิยดา สน ยุกต์ กัปตัน ภูธเนศ และก้อง สหรัถ ยังถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายที่จีนแผ่นดินใหญ่ โดยใช้ชื่อว่าหัวฮั่วฟูเหริน ออนแอร์ผ่านทางเจียซูทีวี ถึงขั้นได้รับเรตติ้งมากเป็นอันดับ 3 แถมยังมียอดคนชมผ่านเว็บไซต์หนึ่งมากกว่า 35 ล้านครั้งเลยนะคะ 5. รักในม่านเมฆ มาทางฝั่งช่อง 7 กันบ้างนำแสดงโดยสาวมินพิชยา เติ้ลตะวัน เติ้ลธนพล นามรพีพัฒน์ มีผู้ชมผ่านเว็บไซต์ออนไลน์มากกว่า 40 ล้านครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ในช่วงหลายปีมานี้ยังมีละครอีกหลายเรื่องที่ได้รับความนิยมมาก จนต่างประเทศขอซื้อลิขสิทธิ์นำไปฉาย